คำพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีมะโรง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในดวงรายเดือน เดือนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับ และก็ดูแล้วปริมาณฝนจะเยอะมากกว่าปีก่อนด้วย บางข่าวก็บอกว่าปริมาณจะพอๆกับปี 54 ที่น้ำท่วมกรุงเทพ แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ก็ต้องดูเรื่องพายุว่าจะเข้าไทยกี่ลูกในปีนี้ครับ ซึ่งถ้าเข้าหลายลูกมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ก็ฝากเตือนกันครับ ให้เฝ้าระวังรับมือไว้ล่วงหน้าเพื่อความไม่ประมาทครับ ส่วนเรื่องดวงชะตาในเดือนนี้ ก็ต้องบอกว่ายังวนเวียนอยู่กับเรื่องงานกับเรื่องเงินครับ ที่เป็น2เรื่องหลักๆ ที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับดวงชะตาของคุณอย่างมากในระยะนี้ครับ มันจะเป็นไปทั้งในด้านดีและก็ด้านไม่ดีปะปนกัน แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลา ช่วงดวงดี มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีเต็มไปหมดครับ บางขณะมันก็มีเรื่องไม่ดีแทรกเข้ามาบ้าง ส่วนช่วงไหนดวงไม่ดี มันก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดทุกเรื่องครับ มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นให้เห็นบ้าง เดือนนี้ดวงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ฝากเตือนว่าต้องมีสติให้มากในการดำเนินชีวิตช่วงนี้ อย่าประมาท อย่าหลงระเริง เหตุร้ายมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราประมาทเสมอครับ ต่อไปเรามาดูดวงเรื่องแรกกันก่อนครับ นั่นก็คือดวงการเงิน และสำหรับดวงการเงินในเดือนนี้ ต้องบอกว่าดวงส่วนใหญ่มีเกณฑ์เสียเงินมากกว่าได้นะครับ เพราะเป็นเดือนแห่งรายจ่ายที่ต้องใช้จ่ายเรื่องภายในบ้าน และก็ไม่ใช่รายจ่ายหลักทั่วไปนะครับ แต่มันจะเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นจาก2คนนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ คนแรกก็คือ รายจ่ายที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน คุณอาจต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล จ่ายค่าประกันที่ถึงกำหนด หรือบางคนพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่มาขอเงินกับคุณ ก็ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งก็มักจะเป็นเงินก้อนใหญ่ครับ และอีกคนหนึ่งที่คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินให้ ก็คือเพศตรงข้ามครับ หรือว่าคู่ครองคนรัก คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินให้กับคนเหล่านี้ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ล่วงหน้านะครับ เผื่อว่าจะได้หาหนทางรับมือกันได้ทัน ดูเรื่องรายจ่ายหนักๆกันไปแล้ว ต่อมาเรามาดูเรื่องเงินที่เราจะได้กันบ้างครับ เงินมีออกก็ต้องมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะถ้าไม่มีเข้ามาจะเอาที่ไหนออกไปจริงไหมครับ เรื่องรายได้เงินก้อนที่มีโอกาสจะเข้ามาดีในช่วงระยะนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แหล่งหลักๆครับ คือ 1 จะได้จากประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค ถูกรางวัล ในส่วนนี้ถึงดูจะเกิดขึ้นได้ยากหน่อย แต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ครับ เพราะดูจากการเดินของดวงการเงิน ที่ระยะนี้มันสัมพันธ์กันลงตัวกับดวงโชคลาภก็ทายได้ว่าต่อไปจากนี้คุณจะมีโชคมีลาภด้านการเงินดีทีเดียวครับ ได้โชคได้ลาภเป็นเงินเป็นทอง ได้เงินแบบฟลุกๆแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นครับในระยะ 1-2 เดือนจากนี้คุณมีโอกาสสูงทีเดียว ส่วนรายได้อีกทางที่จะเข้ามาดี ก็จะเป็นรายได้จากงานพิเศษงานเสริมการทำธุรกิจต่างๆหรือแม้กระทั่งการลงทุน มันมีโอกาสจะเข้ามาดีได้เงินเยอะขึ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่คุณลงทุนลงแรงไปนะครับ ใครลงทุนเยอะหน่อยก็มีโอกาสได้ผลกำไรกลับมาเยอะ แต่ถ้าบางคนลงทุนไม่มากก็ได้กลับมาตามสัดส่วนที่ลงไปครับแต่ได้นะได้แน่นอนครับไม่มากก็น้อย ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ ซึ่งการงานระยะนี้ยังเป็นไปด้วยความก้าวหน้าดีครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำรับราชการประกอบธุรกิจส่วนตัว มันยังเป็นไปในแนวทางที่ก้าวหน้า ถึงจะมีบางช่วงสะดุดบ้างมีปัญหามีอุปสรรคก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เราต้องแก้ไขให้ผ่านพ้นมันไปได้ จะดีหน่อยก็สำหรับคนที่มีเงินเดือนประจำครับ เพราะว่าไม่ต้องห่วงอะไรมาก ถึงบางเดือนมันจะไม่พอใช้ก็ตามแต่ว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวก็มีเงินเข้ามาอีก แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจทำการค้า การที่จะทำรายได้ให้มันมั่นคงตามที่เราอยากได้ มันยากกว่ากันเยอะครับ ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยแล้ว ก็ค่อนข้างยากมากครับที่จะมีรายได้สม่ำเสมอในทุกๆเดือน มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่โดยภาพรวมในเดือนนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่ดีเป็นไปอย่างก้าวหน้าไม่มีอะไรน่าห่วงกังวลครับ และฝากเตือนสำหรับคนที่จะเปลี่ยนงานอยากจะลาออก ถ้ายังไม่ได้งานก็อย่าเพิ่งลาออกนะครับเพราะเสี่ยงที่จะตกงานยาวหางานยากรายได้อาจจะสะดุด เพราะว่าดวงในระยะนี้ไม่ควรเปลี่ยนงานจะดีที่สุดครับ หน้าที่การงานจะดีขึ้นเมื่ออยู่ที่เดิมครับแต่ถ้าเปลี่ยนงานปุ๊บดวงมันจะเปลี่ยนทันที มันจะหาความแน่นอนไม่ค่อยได้ อะไรก็จะเกิดขึ้นได้เสมอครับ ทางที่ดีก็ทำอยู่ที่เดิมดีอยู่แล้วครับ งานมันจะแย่บ้างห่วยบ้างก็ต้องทำใจไปก่อนครับ ใช่ว่าไปทำที่อื่นแล้วจะไม่เจอปัญหา ก็ต้องเจออยู่วันยังค่ำครับไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง จากที่ผมเองก็เคยทำงานประจำมา20กว่าปีเปลี่ยนงานมาก็นับไม่ถ้วน ก็หนีปัญหาเดิมๆไม่พ้นอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ถ้าทำใจยอมรับได้ชีวิตก็จะดีขึ้นครับ บางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรานะครับว่าจะมองในมุมไหน ถ้าเรามองในแง่ลบ ก็จะเห็นแต่เรื่องลบๆเต็มไปหมด แต่ถ้าสลับมามองในแง่ดีบ้างก็จะเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ที่คุณอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อน อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับว่าจะเลือกแบบไหน แต่ที่แน่ๆเลยเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในจุดที่ดีและเป็นไปด้วยความก้าวหน้าแต่ไม่ควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องงานมากนะครับดวงมันจะสะดุดได้ จากดีจะกลายเป็นร้ายได้เหมือนกันก็ต้องระวังในจุดนี้ครับ ก่อนจากกันเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ ต้องบอกว่าภาพรวมดวงส่วนใหญ่ยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ดวงไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่อะไรมาก เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมันยังมีทางออกทางแก้ไขเสมอ ทำให้รอดพ้นไปได้ด้วยดีแทบทุกครั้งครับ แต่เรื่องความกังวลเรื่องคิดมากความเครียดต่างๆนานา จิตใจฟุ้งซ่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หลายคนกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ก็แนะนำครับวิธีการเสริมดวงง่ายๆที่เหมาะกับคุณในช่วงระยะนี้ นั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่น่าจะใช้วิธีการเสริมดวง แต่ผมก็ยืนยันครับว่ามันคือการเสริมดวงและเป็นการเสริมดวงที่ดีมากทีเดียวครับ ถ้าใครหมั่นทำเป็นประจำทุกค่ำเช้า ก็รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนครับ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตจะลดน้อยลง การงานจะเจริญก้าวหน้าค้าขายมีกำไรดี เงินทองก็ไหลมาเทมา เพราะถ้าคุณมีสติมีสมาธิมีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม ก็ย่อมจะประสบผลสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดก็ย่อมจะเป็นจริงได้แน่นอน ก็แนะนำครับอย่างน้อยก็จะช่วยให้ใจสงบเบาสบายขึ้น เท่านี้ก็ได้ประโยชน์มากแล้วครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิดโชคชะตาวาสนาพื้นดวงการงานพื้นดวงธุรกิจงานไหนที่เหมาะกับคุณอาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลกก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพและเรื่องฤกษ์ยามฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถามอยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นยังไงมีพื้นดวงแบบไหนก็ลองมาปรึกษากันได้ครับโดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ